เสมกับชัยนี่สอนยาก สอนควายยังดีกว่า
ลองทำก่อน ลองให้ชัยทำดู ไหนลองดู
ขวาก่อนเนาะ
ขวาไปก่อนเหรอครับ
ไอ้นี่มันเกี่ยวก็ ไป มึงลงมา
ขวา ขวา ขวาไปก่อน ลุงชัยไปก่อน ดึงไว้ไปไหน กลัวเขาจมน้ำ
โอ้ แม่ก็เขมาเฮียนว่ายน้ำ เยียะอย่างใด น้องบ่อยากจะมาว่าย น้องอยากนั่งเล่นเกมตี้บ้าน เขน้องมาติ๊กๆ จวนเปื้อนมาก็บ่มา หายแซบ โอ้ ไปหาเสม นัดกั๋นไว้แต๊ๆ ว่าจะมาเฮียนว่ายน้ำ รอไปจั๊ดเมินจั๊ดก้าย หื้อหนีไปเล่นเกมเหียแล้วก้า รอเป๋นเมินไปก้าย หื้อไปเล่นเกมอะ
โอ้ เปื้อน รอเมินก่อ
เมินก้า ฮาก็รอคิงไปจั๊ดเมินน่ะ ฮานึกว่าคิงไปเล่นเกม
โอ้ ก็นัดกับเปื้อนไว้แล้วอะ ไปเล่นเกมไปได้จะแม่ด่า
เนี่ย
แม่หื้อมาเฮียนว่ายน้ำเนี่ย
ฮาก็รอคิงจั๊ดเมินเนี่ย
แล้วเจอครูหรือยัง
ยังนะ
ไปเซาะหาครูปะ
เออ แล้วครูมีไหนวะ
ก็บ่ฮู้ ยังบ่เกยหันหน้าหันต๋าครูสักกำเตื้อ
นะว่า
แต่แม่บอกว่า จื้อครูอุดมเนี่ย ลองถาม เออ นี่ลองถาม น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับ อันน้องฮู้จักครูอุดมตี้เปิ้นสอนว่ายน้ำก่อครับ
อ๋อ น้องก็เพิ่งไปเฮียนมาเหมือนกั๋น ครูเปิ้นอยู่ฝั่งปู๊นนะเจ้า
อ๋อ น้องก็เฮียนกับครูนี่เลย
เจ้า ก่ำลังหาขึ้นสระมาเนี่ยเจ้า
ก่ำลังขึ้นสระมานี่
เจ้า
สอนดีซวกก่อ
อ๋อ บ่ซวกเจ้า
อ๋อ บ่ซวก
สอนม่วนขนาด
อ๋อ ไปเฮียนตึงสองคนเลยอี้
เจ้า
หันก่อ เปิ้นก็ไปเฮียน ไปกั๋วอะหยังเนาะ
เออ
กั๋นแน่ เปิ้นเป๋นแม่ญิง เปิ้นยังไปเฮียนเลย ไป ครับผม ขอบคุณเนอะ
เจ้า
ลุกตี้ไหนมาเฮียน
ลุกลำปางมาเจ้า
โอ้โห เฮาสารภี อันนี้ลุกลำปางมา
บ่ใก้บ่ไก๋ไลดอย
ลำปางมา
น่าจะปิ๊กกั๋นแล้วกะครับ
เจ้า เดี๋ยวสักกำจะปิ๊กละเจ้า
โอ้ เฮาอยู่สักเกิ่งเดือนก็ปิ๊กปะ ไม่มีไหนครู โอ้ ฮัลโหล
ไหน
หมวก หมวก ฮัลโหล เป่านกหวีด ฮัลโหล ปากกะไต เจอครูแล้ว ใส่หมวก ฮัลโหล ห้อยนกหวีด ครูสวัสดีครับ ใช่ครูอุดมไหมครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ เอ๊ะ เสมกับชัยใช่หรือเปล่า
อ๋อ ใช่ ครับ ผมเสมครับ ชัยครับ
ให้ไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมาวอร์มร่างกายตรงนี้
อ๋อ ไปเปลี่ยนชุดเลยเหรอครับ
ครับ
แล้วผมวันนี้ผมต้องได้เรียนอะไรบ้างครับ
เรียนว่ายน้ำ
อ๋อ เรียนว่ายน้ำ
ครับ
ครับครูครับผม งั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวจะมานะครับ
ครับ
ครับ ครับ
ห่วงยางไม่ต้องลงมา ลงมาเลย ลงแต่ตัวเปล่า
ห่วงยางไม่ต้องเอาลง ครับครู ห่วงยางไม่ได้ใช้เหรอครับ
ครับ ครับ
ครับผม วันนี้ครูจะสอนท่าอะไรครับ
ฟรีสไตล์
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 ครับผม
เอาท่าฟรีสไตล์ก่อน
เอา ครูลองว่ายให้ดูหน่อย
โอเค ลุงชัยว่าย ว่ายเหมือนครูเลย ว่ายแบบนี้ใช่ไหมครับ ลุงชัย ว่ายแบบเมื่อกี้ถูกไหมครับ
ขวาต้องไปก่อน
ครับ ขวาต้องไปก่อนนะครับ
ดาชัย ดูครูนะ
เอาเลย
ขวาต้องไปก่อน
ซ้าย ขวา ซ้าย
ขออีกรอบครับ ครู ครูว่ายได้ดีมาก มาครูมา ขึ้นมาครับ ครูมา ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะให้ผม เพื่อนผมไปก่อนเลย เอาใหม่ สอนครูสอนเพื่อนผมเลย
ขวาต้องไปก่อน
ลุงชัยลอง
ตามไป
ชัย ชัยลองทำก่อน ลองให้ชัยทำดู ไหนลองดู
ขวาก่อนเนาะ โอ้
ขวาไปก่อนเหรอครับ
ยังไม่ได้เกี่ยวก็ไป ลงมา
ขวา ขวา ขวาไปก่อน ลุงชัยไปก่อน ดึงไว้ไปไหน กลัวเขาจมน้ำ
น้ำบ่จม น้ำหมดแล้ว
ขวา ซ้าย อย่างนี้ถูกไหมครับครู
ถูกครับ
ถ้าอย่างนี้ถูก
ถูกแล้ว ครับผม
นี่ท่าอะไรครับ
ครูครับ
นี่ท่าอะไรครับครู
นี่ไหว้กบครับ
ไหว้กบ เอาลุงชัยไปสอน เอาไหว้กบ เดี๋ยวผมทำ ไหนครู ท่าต่อไปครูจะสอนท่าอะไรนะครับ
ไหว้กบ ไหว้กบ
ไหว้กบ มาดูมา ถึงได้เป็นกันหมด แม่ผมส่งมาเรียนกับครูโดยตรง ไหนครูว่ายังไง สอนเพื่อนผมหน่อย สอน
ไหว้กบไป
ไหนไหว้กบว่ายังไง ได้ใช่ไหม นี่ไหว้กบ ลุงชัยเอา ลุงชัย
ยิงไว้
เอามา ถูกไหมครู
ถูกต้อง
ถูกต้องไหม แล้วต่อไปอะไรอีกครับครู
ฟรีสไตล์ ฟรีสไตล์
อ๋อ ฟรีสไตล์ ลุงชัยนะ
ฟรีสไตล์ ไปก่อน
เดี๋ยว
ไป
ไป ไป นั่นแหละ น่าไหว้ตะกี้แล้ว
ผมไหว้ตรงนี้ก่อน
ลงมา ไม่ต้องสปอย ลงมา เอาไปอ่อนแอเข้มแข็ง เอาไปเข้มแข็ง นี่เป็นนักกีฬาได้ไง ครับ สอนให้พวกเรา ให้ดาชัยกับดาเกม
ครับผม
ดูนะ
แป๊บนึง แป๊บนึง
พุ่งแบบนี้เลยเหรอครับครู
ครับ
พุ่งแบบนี้
ครับ
เอาหัวปักลงไปเลย
ครับ
ครับ ได้ โอเคไหมครับครู
อ้าว ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว เอา พอก่อน พักก่อน วันนี้นะ พักไป พัก เอาแรง
ครับ
กินข้าว
ครับผมครู
ไป
ไป กินข้าว โอ้ ครูใจ๋ดีขนาด ครูเก่งขนาดเนาะ เออ ว่ายจุ๊บจับ จุ๊บจับ จุ๊บจับเลย โอ้ย สุดยอดเลยว่ะครูอะ ปี้กา แม่ส่งมาเนาะ อย่างนี้เฮาก็จะได้เป๋นง่ายเนาะ ครูอย่างเตียวอย่างอั้นน่ะ บ่ใจ้ละก้า แม่ยังมาหื้อเฮียนกับครูน่ะ อย่างนี้ก็ต๋ายก้า ครูอะ
เออ จ้ามัน
ล้อหน้าครูบ่ดีอะ
ต้องไปตั้งศูนย์ใหม่
เดี๋ยวผมไปบอกหื้อครูไปตั้งศูนย์ก่อนบ่
เออ
ไปตั้งศูนย์ก่อนดีกว่า สวนน้ำเดอะซัน เปิ้นมีอาหารและเครื่องดื่มไว้คอยบริการ คือสำหรับนักท่องเที่ยวตี้นำบุตรหลานหรือว่าครอบครัวเข้ามาเล่นน้ำครับ
ครับ
ลำก่อครับครู
อร่อยครับ
อร่อย อ๋อ ครูประจำก๋านอยู่ตี้นี่เลยกะครับ กิ๋นเจีย
ครับ
อ๋อ กิ๋นเจีย อันนี้บ่กิ๋นก็ได้แล้วก่ะ ลุง ครูกิ๋นเจียอย่า
ตั้งมามันจะเบียร์
อ๋อ มันจะบูด
มันจะบูด
โอเคครับ ครูกิ๋นได้เลยครับ
เอาเลยครับครู เต็มตี้